ตอนที่สามร้อยสิบ เทคนิคการโจมตีของหลี่หยวน ดวงตาที่สามของหลัวเฟิงสามารถมองเห็นร่างของวิญญาณหญิงสาวได้ แต่เขาก็นึกออกนี่เป็นเพราะร่างแท้จริงและอวตารจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลงมีรูปลักษณ์และออร่าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ปรมาจารย์รังแมลงเหรอ เจ้าของสำนักชางชิง ซึ่งอาศัยการจัดรูปแบบหอคอย ตันสามารถมองเห็นร่างของหญิงสาวจิตวิญญาณคนนี้ได้ การแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อเห็นเธอ เขาเคยติดต่อกับปรมาจารย์รังแมลงบ่อยครั้ง และเคยพบกับอวตารจิตวิญญาณของเธอมาก่อน ชางชิง จิตวิญญาณหญิงสาวที่อยู่ที่นั่น จ้องมองเจ้าของสำนักชางชิงอย่างเย็นชา แค่เพราะจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงเข้าร่วมหอคอยตันของเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าจะเพิกเฉยต่อข้าได้หรือ ขยายธุรกิจของเจ้าตามใจต้องการได้ยังไง ข้าไม่ได้ขยายตามใจซะหน่อย มันเป็นเพียงการแข่งขันปกติ เจ้าของสำนักชางชิงตอบ ราคาของข้ายังคงเท่าเดิมเหมือนเมื่อก่อน ข้าแค่เริ่มเสนอเสบียงที่มั่นคง ราคาของน้ำยาอมฤตในระดับเดียวกัน มักจะต่ำกว่ารังแมลงของเจ้า ดังนั้นโดยปกติแล้ว ฝ่ายต่างๆในเมืองอยู่หลานจึงชอบซื้อจากข้ามากกว่า เฮ้อ หญิงงามมองไปที่เจ้าของสำนักชางชิง และหัวเราะต่อหน้าข้า เจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะแข่งขันตามปกติเหรอ เจ้าของสำนักชางชิงรู้สึกกดดันอย่างหนัก ดูเหมือนว่าข้าจะใจดีกับเจ้ามากเกินไป มานานแล้ว หญิงงามถอนหายใจ นั่นเป็นความผิดของข้า อาจารย์รังแมลง เจ้าและข้าต่างก็เป็นผู้ฝึกฝนจากโลกต้นกำเนิด และเราทั้งคู่มีอวตาร เจ้าของสำนักชางชิงพูดด้วยความโกรธ เจ้าไม่สามารถทำร้ายข้าได้จริงๆแล้ว ทำไมเจ้าต้องรังแกข้าด้วย ทุกครั้งที่เห็นเจ้า ข้าจะเหยียบย่ำ เจ้าจะทำอะไรได้ล่ะ จิตวิญญาณหญิงเยาะเย้ยอย่างเย็นชา สายตาของเธอหันไปที่หลัวเฟิง ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก และนี่ต้องเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงแน่ๆ เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องระหว่างข้ากับเจ้าของสำนักชางชิง เจ้าควรคิดให้ดีนะ หากเจ้าเข้ามาสอดไม่เข้าเรื่อง เจ้าอาจจะต้องได้ชดใช้ จิตวิญญาณหญิงจ้องไปที่หลัวเฟิง ข้าได้รับรางวัลจากเจ้าของสำนักไปแล้ว หลัวเฟิงพูดอย่างใจเย็น ตอนนี้ข้าเป็นรองเจ้าของสำนักหอคอยตัน ข้าไม่มีเจตนาที่จะเป็นศัตรูกับรังแมลง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรข้าก็ต้องปกป้องหอคอยตัน เข้าใจแล้ว จิตวิญญาณหญิงพยักหน้าดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิททันที ขณะที่เธอพูดด้วยเสียงทุ้ม ข้าอยากเห็นว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนกันเชียว แสดงให้ข้าได้เห็นหน่อยสิ ท่านหลัวเฟิงระวังตัวด้วย นี่คืออวตารจิตวิญญาณของเธอเชี่ยวชาญในการปนเปื้อนทางจิตวิญญาณ เจ้าของสำนักชางชิงสื่อสารผ่านเสียง ข้ารู้ หลัวเฟิงได้คาดการไว้แล้วว่าจะต้องได้เผชิญหน้ากับปรมาจารย์รังแมลง เมื่อเขาตอบรับคำเชิญของเจ้าของสำนักชางชิง ข้อมูลเกี่ยวกับปรมาจารย์รังแมลงไม่ใช่ความลับในเมืองอยู่หลาน ปรมาจารย์รังแมลงถึงแม้ว่าเธอจะอ่อนแอก็ยังต้องทนต่อการปนเปื้อนทางจิตวิญญาณอย่างรุนแรงได้ หลังจากไปถึงขั้นสูงของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในสายเลือด ผู้รู้แจ้ง เธอดูเหมือนจะไม่สามารถบรรลุความสมบูรณ์แบบได้ อาจเป็นเพราะการปนเปื้อนนั้นรุนแรงเกินไป ดังนั้นเธอจึงเปลี่ยนไปฝึกฝนระบบสายเลือด โดยใช้สิ่งที่สะสมทั้งหมดในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เพื่อแลกกับสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง สายเลือด สุสานจักจั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด สายเลือดนี้เจริญเติบโตจากการปนเปื้อนทางจิตวิญญาณ ยิ่งเธอต้องทนต่อการปนเปื้อนที่รุนแรงมากขึ้นในขณะที่ยังคงความชัดเจนเพียงเล็กน้อย พลังของสายเลือดของเธอก็จะยิ่งแข็งแกร่ง มีการกล่าวไว้ว่า ว่าหากเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเธอสามารถหลุดพ้นจากกรงถักได้ และเธอสะสมมลภาวะทางจิตวิญญาณได้เพียงพอ เธอจะสามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของสุสานจักจั่นอนันต์ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะกระตุ้นให้สายเลือดของเธอตื่นขึ้นในที่สุด และก้าวขึ้นสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง คราวนี้เธอมาในรูปอวตารทางจิตวิญญาณ ดังนั้นวิธีการของเธอจึงเป็นจิตวิญญาณล้วนๆ หลัวเฟิงคิด ในแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดเธอได้ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อเพิ่มมลภาวะทางจิตวิญญาณของเธอ ด้วยสายเลือด สุสานจักจั่นอนันต์ เธอยังคงรักษาความชัดเจนได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อมลภาวะของเธอสัมผัสกับผู้เชี่ยวชาญระดับกึ่งดั้งเดิม คนอื่นๆ แม้ว่าพวกเขาจะต้านทานได้ พวกเขาก็จะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก เพื่อค่อยๆชำระล้างมลภาวะเหล่านั้น แม้แต่ในหมู่ผู้อาวุโส ด้วยเจตจำนงทางจิตวิญญาณของพวกเขาที่ไปถึงระดับกึ่งหุนหยวน หลายคนก็รู้สึกหวาดหวั่นอย่างมากต่อ ปรมาจารย์รังแมลง แต่หลัวเฟิงไม่กลัว หัวใจอมตะนั้นต้านทานการกัดกร่อนทางจิตวิญญาณได้ นอกจากนี้ข้ายังมีเทคนิคลับที่ผู้อาวุโสหยวนทิ้งไว้ เทคนิคหลี่หยวน ด้วยวิธีการคู่ขนานเหล่านี้ ทำไมข้าถึงต้องกลัวการปนเปื้อนของเธอด้วยล่ะ นั่นจะเป็นเรื่องตลกของยุคสมัย หลัวเฟิงครุ่นคิด หลัวเฟิง จิตวิญญาณ ยิ้มให้หลัวเฟิงรอยยิ้มของเธอขยายกว้างขึ้น วูบวาบ จิตวิญญาณปรากฏตัวต่อหน้าหลัวเฟิง และโอบกอดเขาอย่างอ่อนโยน นี่คือพลังของวิญญาณที่ก้าวข้ามเรื่องความเร็ว ในชั่วพริบตาเดียว เธอได้ดักจับเขาไว้ แล้วร่างเหนือธรรมชาติของเธอถูกปกคลุมไปด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวและบ้าคลั่ง ทันทีที่หลัวเฟิงถูกโอบกอดทุกสิ่งรอบตัว เขาก็หายไป ในชั่วพริบตานั้นเอง หลัวเฟิง เห็น รังแมลงขนาดใหญ่ที่เป็นภาพลวงตาตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขา กักขังจิตสำนึกจำนวนนับไม่ถ้วน ใบหน้าของจิตสำนึกที่ถูกกักขังเหล่านี้บิดเบี้ยวและดิ้นรน รังแมลงที่เป็นภาพลวงตาก็เริ่มกัดกร่อนหลัวเฟิงเช่นกัน เจ้าสังหารผู้ฝึกฝนไปกี่คนแล้วล่ะ และไม่เพียงแต่สังหารเท่านั้น แต่ยังกลืนกินวิญญาณของพวกเขาอย่างแข็งขัน บังคับให้พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้า ในขณะที่เขาถูกรุกรานหลัวเฟิงก็เข้าใจวิธีการของปรมาจารย์รังแมลงทันที ปรมาจารย์รังแมลงผู้นี้เลือกที่จะดูดซับวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วน ไม่ใช่ทำลายล้างพวกเขาแต่รวมพวกเขาเข้าไปในรังแมลงของเธอ ซึ่งจิตสำนึกของพวกเขาจะติดอยู่ตลอดไป แม้ว่าเธอจะดูเหมือนเป็นนักบำเพ็ญเพียงคนเดียว แต่ที่จริงแล้ว ปรมาจารย์รังแมลงมีจิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตนับพันล้านตัว แต่จิตสำนึกที่โดดเด่นของเธอคือผู้ปกครอง ส่วนที่เหลือเป็นเพียงอาหาร ข้าแบกรับมลพิษเพียงลำพัง ข้าจะทนได้เพียงลำพังแค่ไหน ดังนั้นข้าจึงปล่อยให้พวกเขาแบกรับมันไปกับข้า เพื่อแบ่งเบาภาระ นี่คือสิ่งที่ข้าเรียกว่าพลังแห่งส่วนรวม ฮ่าฮ่าฮ่า หลัวเฟิงตอนนี้ได้สัมผัสกับมลพิษที่ข้าต้องทนในช่วงฝันร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุดของข้าแล้ว เสียงของปรมาจารย์รังแมลงดังก้อง และความเสื่อมทรามของเธอก็แพร่กระจาย นี่คือเหตุผลที่ผู้อาวุโสหลายคนหลีกเลี่ยงเธอ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามมลพิษที่เธอแบกรับจากจิตสำนึกนับพันล้านนั้น แย่กว่าการกำจัดอวตารเพียงไม่กี่ตัวมาก หืม นี่มันอะไร ปรมาจารย์รังแมลงตกตะลึง เธอพยายามใช้ทุกวิถีทางที่เธอมี แต่ก็ไม่พบจุดอ่อนหรือรอยแตก แม้แต่น้อย ไม่สามารถทำให้หลัวเฟิงเสื่อมสลายได้เลย แม้แต่น้อย ปรมาจารย์รังแมลงแม้ว่าท่านจะยังคงฝึกฝนต่อไป กลืนกินวิญญาณของผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วน และปล่อยให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ ขยะอย่างท่านน่าจะต้องตายไปนานแล้ว หลัวเฟิงพูดพร้อมแพร่จิตสังหารรุนแรงออกมา ในขณะนั้นหลัวเฟิงรู้สึกเซ็งที่เขาขาดความแข็งแกร่งในตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้ว ปรมาจารย์รังแมลงก็มาจากโลกต้นกำเนิดและมีอวตารหลายตน ทำให้เธอสังหารได้ยากอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้ากล้าช่วยเจ้าของสำนักชางชิง ดังนั้นเจ้าจึงมีวิธีที่จะต่อต้านทางจิตวิญญาณ ข้ามาในฐานะอวตารทางจิตวิญญาณ เพียงเพื่อเตือนเจ้าในครั้งนี้ แต่คราวหน้าข้าจะนำร่างแท้จริงของข้ามา ปรมาจารย์รังแมลงเยาะเย้ย โดยรู้ดีว่าเธอไม่สามารถทำอะไรหลัวเฟิงได้ ท่านเตือนข้าเหรอ ไอ้สารเลวที่น่าสมเพชเอ้ย เทคนิคหลี่หยวน หลัวเฟิงโจมตีอย่างไม่ปราณี เมื่อนานมาแล้วหลัวเฟิงได้เข้าใจอย่างเลือนลางเกี่ยวกับการหลุดพ้นจากกรงถักในขณะที่ศึกษาสายเลือด หุนหยวน บรรลุการรวมกันที่แทบจะไร้ที่ติ การผสมผสานของความลึกลับทั้งหมด ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเทคนิคลี่หยวนลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผสมผสานกับแก่นแท้ของความสมบูรณ์แบบตามธรรมชาติ การทำลายล้าง ด้วยเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขาที่ผลักดันขีดจำกัดด้านล่างกรงถัก และความเข้าใจใหม่ที่เขาค้นพบทำให้เทคนิคหลี่หยวนมีชีวิตขึ้นมา หลัวเฟิงปลดปล่อยการโจมตีของเขา ดาวขนาดเล็กที่หมุนช้าๆปรากฏขึ้นในสายตาของปรมาจารย์รังแมลง ดาวดวงนี้เล็กกว่ามากและธรรมดากว่าเมื่อก่อน แต่ก็แสดงถึงจิตวิญญาณที่เข้มข้นขึ้น ออร่าของมันถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ บูม อวตารทางจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลงไม่สามารถหลบหนีได้เมื่อเห็นดาวขนาดเล็กที่หมุนอยู่นี้ เทคนิคทางจิตวิญญาณเหรอ อวตารทางจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลงรู้สึกเฉยเฉย เพราะได้เข้าร่วมการต่อสู้ทางจิตใจนับไม่ถ้วน เหตุใดจึงต้องกลัวการโจมตีทางจิตใจของหลัวเฟิง บูม ดาวขนาดเล็กนั้น โจมตีอวตารทางจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลง ทำให้ร่างหญิงของเธอเปลี่ยนเป็นรังแมลงลวงตาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นร่างที่มั่นคงที่สุดของเธอ ถึงแม้จะอยู่ในรูปแบบนี้ รังแมลงลวงตาก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เจาะทะลุ และถูกบดขยี้โดยดวงดาว เป็นไปไม่ได้ ปรมาจารย์รังแมลงไม่อยากเชื่อ ดาวแห่งจิตใจของหลัวเฟิง การปล่อยตัวออกมานั้นเล็กมากเรียบง่าย แต่ไม่สามารถต้านทานได้ ในขณะนั้น ปรมาจารย์รังแมลงก็ตระหนักว่าดวงดาวมีแก่นแท้ของความสมบูรณ์แบบตามธรรมชาติที่ชวนให้นึกถึงสายเลือด สุสานจักจั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเธอ เขาคงได้รับสืบทอดเทคนิคลับที่ทิ้งไว้โดยผู้อาวุโสจินและคนอื่นๆ เธอคิดในขณะที่กำลังทุกข์ทรมาน รังแมลงมายาของเธอที่ถูกทำลายพังทลายลง ทำลายวิญญาณที่หลอมรวมกันนับล้านดวงภายใน สำหรับวิญญาณเหล่านั้น การทำลายล้างไม่ได้นำมาซึ่งความสิ้นหวัง แต่เป็นการปลดปล่อย ช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขาถูกทำเครื่องหมายด้วยรอยยิ้มอันสงบสุข ซึ่งเป็นสัญญาณของการล่มสลายของสมดุลที่ทุจริตของรังที่ได้รับการดูแลอย่างระมัดระวัง แย่แล้วสิ ความเสียหายของอวตารจิตวิญญาณของข้าได้ทำลายมลภาวะ ข้าต้องล่าถอยทันที อวตารจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลงได้รับการโจมตีไปเต็มๆแล้ว บินจากไปหายลับไปที่รังของเธอ หลัวเฟิงวันนี้ท่านทำให้ข้านั่งไม่ติดเลย ด้วยเทคนิคจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามของท่าน แต่ข้าจะทวงคืนความสูญเสียนี้ เสียงของอวตารจิตวิญญาณที่หลบหนีของเธอดังกึกก้องไปทั่วหลัวเฟิง และเจ้าของสำนักชางชิง ก่อนจะเงียบลองอ ในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ล้วนๆความเร็วของเธอทั้งในการโจมตีและการถอยกลับนั้นเหนือกว่ารูปแบบทางกายภาพใดๆมาก หลัวเฟิงสามารถจัดการการโจมตีเทคนิคหลี่หยวนได้เพียงครั้งเดียว ก่อนที่เธอจะหายวับไปในความว่างเปล่า อวตารจิตวิญญาณบริสุทธิ์หลบหนีไปได้อย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงกล่าวข้างๆเขา เจ้าของสำนักชางชิงจ้องมองด้วยความประหลาดใจ เจ้าเอาชนะปรมาจารย์รังแมลงได้เหรอ เจ้าของอาคารแทบไม่เชื่อเขาเชิญหลัวเฟิงให้ยึดป้อมปราการด้วยการสนับสนุนจากแอเรียคงนี้เท่านั้น โดยไม่คาดคิดว่าปรมาจารย์รังแมลงจะพ่ายแพ้ ปรมาจารย์รังแมลงคือใครเหรอ ภายใต้สามปรมาจารย์ของห้องโถงแห่งเมืองอยู่หลาน มีบุคคลสำคัญอย่างปรมาจารย์รังแมลง ปรมาจารย์แห่งสำนักมายา และผู้อาวุโส ซิงยี่ ความแข็งแกร่งของพวกเขาแตกต่างจากผู้อาวุโสทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ผู้อาวุโสทั่วไปอาจเข้าถึงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายได้ผ่านเส้นทางเดียว แต่ผู้อาวุโสเช่น ปรมาจารย์รังแมลง และปรมาจารย์แห่งสำนักมายา มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับการเชี่ยวชาญสองเส้นทางในขั้นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลาย ข้าเอาชนะอวตารจิตวิญญาณของเธอได้เท่านั้น ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว หลัวเฟิงพูดอย่างจริงจัง เขาเข้าใจชัดเจนว่า หากปรมาจารย์รังแมลงนำร่างแท้จริงของเธอมาพร้อมกับสมบัติลับหลายชิ้น อันตรายจะรุนแรงกว่าอวตารจิตวิญญาณธรรมดามาก ไอ้หลัวเฟิง ภายในรังแมลงอันกว้างใหญ่ของเธอ อวตารจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลงที่กลับมาอยู่ในรังแมลงนั้น เจ็บปวดอย่างมาก หลัวเฟิงไม่รู้เลยว่าการโจมตีด้วยเทคนิคหลี่หยวนของเขาทำให้เธอต้องลำบากอีกมาก เพียงใด นี่แย่กว่าการสูญเสียอวตารหลายตัวเสียอีก มลพิษเกินการควบคุมไปแล้ว ข้าต้องทำให้มันเสถียรทำให้มันเสถียรเท่านั้น เธอไม่สามารถคิดแก้แค้นหรือกังวลกับโลกภายนอกได้อีกต่อไป